ฟ้างามยาม 2 ทุ่มจ้ะเพื่อน ฟ้าสวยๆ ในวันที่หมอกไม่ปกคลุมนะเพื่อนนะ ฟ้าจะออกมาในลักษณะนี้จ้ะ ฟ้างามยาม 2 ทุ่มนะจ๊ะเพื่อนจ๋า มาชมความงามด้วยกันจ้า สวยๆ จ้ะเพื่อน สวยๆ สวยๆ เอาภาพสวยๆ มาให้ชมนะคะ สวยๆ จ้า น้ำลงมากเลยเพื่อน เดี๋ยว โอ้ย หญ้ามอสนี่เกิดไม่ปราณีใครเลยนี่ จ้ะ จากฟ้างามมาถึงหญ้ามอส การทำคลิปไม่ติดต่อกันเลย ก็ดูไปนะเพื่อนนะ จ้ะ ลงมาเก็บเอาหินจ้ะเพื่อน ลงมาเก็บเอาหิน อุ้ย เดินยาก นี่ค่ะ เวลาที่เราไม่มีเมฆหมอก เห็นไหมเพื่อน ไอ้สีของฤดูใบไม้ร่วงเริ่มแล้วจ้ะ เห็นไหมคะ เห็นลูกแดงๆ ไหม โอ้ย เพื่อนจ๋า อันนี้แหละคือธรรมชาติประดับความงามของที่นี่เนาะ อุ้ย เพื่อนมาดูฟ้า ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มจ้า ลงมาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะจ๊ะ จนถึง 2 ทุ่มจ้ะเพื่อน อุ้ย ทำไมสวยงามอย่างนี้ สวยสวยสวยจ้า นั่งตรงไหนจะเก็บภาพตรงไหนให้เพื่อนชมดีเนาะ อุ้ย ปลาเพื่อน เห็นไหมเพื่อนปลา มาค่ะเพื่อน อุ้ย สวยสวยสวยจ้ะเพื่อน นั่งตรงนี้แหละ เก็บภาพให้เพื่อนชม เวลาน้ำลงนะเพื่อน ลงเยอะเลยนะ เกือบ 20 เมตรนะลงมาเนี่ย <coughs> นะคะ ฝั่งนั้นก็เป็นภูเขาเด้อ มาค่ะเพื่อน บางครั้งภาพจะเลื่อนไวหน่อย ขอโทษนะจ๊ะ จ้าเพื่อนจ๋า มาชมทางนี้จ้า มาเห็นไหมคะเพื่อน อุ้ย สวยจ้า สวยสวย อุ้ย สวยจ้าเพื่อน สวยมากเลยค่ะ โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เวลา 2 ทุ่มค่ะ ความมหัศจรรย์ของเมืองนอร์เวย์นะจ๊ะ เมืองนอร์เวย์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะจ๊ะเพื่อนจ๋า มาชมจ้า มาชมความงามนะคะ มาจ้ะเพื่อน สวยๆ จ้ะเพื่อนจ๋า สวยๆ จ้ะเพื่อนจ๋า มาค่ะ อันนี้ฝั่งทิศตะวันตกนะเพื่อนนะ โอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งทิศใต้จ้ะ เห็นไหมคะ พืชทะเลนะคะ เวลาน้ำลงแล้วก็ได้ลงมาจับภาพสวยๆ ให้เพื่อนได้ชมเนาะ เวลาน้ำขึ้นก็ลงไม่ได้มาถึงขนาดนี้ ก็จะได้ภาพครึ่งหนึ่งของความงามของภูเขาจ้ะ มาจ้ะเพื่อน โอ้ย มันงาม มันน่าหลงใหล สวยงามอะไรอย่างนี้ สวยงามอะไรอย่างนี้ มาชมค่ะ มาชมจ้ะเพื่อนจ๋า สุดยอด อุ้ย มาดูฟ้าฝั่งนี้เพื่อน มาดู มาดูเพื่อน อุ้ย เวลาน้ำลงก็เป็นอีกแบบนึง เวลาน้ำลง อุ้ย เพื่อน กล้องจะจับกล้องยังไงให้เพื่อนเห็น อุ้ย มาดูเพื่อนนี่ อุ้ย ฝั่งนั้นทิศตะวันตกนะเพื่อน พระอาทิตย์จะฝั่งโน้น ฝั่งฟากภูเขาไปนะจ๊ะ เขาจะได้รับแสง ฝั่งผู้ถ่ายทำเงาเขาจะมานะเพื่อนนะ จะเอายังไงให้เพื่อนชมดีเนาะ มาแล้วจ้าเพื่อน อุ้ย นี่ไง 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 สวยแล้วจ้าเพื่อน สวย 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 อุ้ย ขอบคุณค่ะเพื่อนค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ